สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้กับพ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง อ่ะ เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ <laughs> เฮ็ดคือเก่าเฮ็ด สองมื้อสองมื้อที่ผ่านมาบ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังให้พ
มื้อแลง มื้อแลงพระ เตรียมเตรียมเตรียมเตรียี่มการเลยแม่นบ่
ให้น้องเบิ่ง เออแต่ว่าก็เฮ็ดอยู่คือเก่าย่างอยู่คือเก่า
เตรียมการเลยอ่ะ รอบไป รอบไอ้ไอ้ออกไป
สองมื้อบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันยากหลายอันหลายอย่างเลยบ่ได้ลง อ่ะก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ ผู้อยากได้ก็แวะมาเบิ่งคือเก่าเฮ็ดคือเก่าขายคือเก่าช่วงบ่าย
ก็ก็ก็
ช่วงบ่ายช่วงแลงคือเก่าล่ะพี่น้อง
นี่ปู
อ่ะมื้อนี้ก็ บ่หลายดอกมื้อนี้มีอยู่สองถุง สองถุงก็สิอยู่ประมาณสิบห้า สิบหกโลนะเนาะพี่น้อง อ่ะเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ อ่ะ พี่น้องก็อยากได้โค้งสุดโค้งหยังก็แวะมาเด้อพี่น้อง คือเก่าโค้งใหญ่ๆว่าโค้งใหญ่ๆเนื้อหลายๆโค้งเนื้อพี่น้องบ่แม่นโค้ง บ่แม่นโค้งดูกโค้งเนื้อโค้งใหญ่ๆ ใส่ใหญ่ๆโตๆเลยเนื้อหลายๆ พี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดเป็นสดๆเฮ็ด ต้มยำทำแกงอิหยังก็แวะมาเบิ่งขายคือกันขายเป็นโค้งขายเป็นโลก็ขาย ขายเป็นเป็นหีบเป็นไม้ <laughs> เป็นย่างก็ขายคือเก่า <laughs> อ่ะแวะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงบ่ายช่วงบ่ายช่วงแลงคือเก่าหั่นล่ะ ช่วงนี้ก็ ฟักไว้ฟันไว้มักไว้เนาะพี่น้อง ก็ ไว้แต่คีบช่วงบ่ายช่วงแลงอ่ะทั้งคีบทั้งย่าง ไปนำ อ่ะ บางสองมื้อขึ้นหลังก็โอ้ยากแล่นไปแล่นมา ก็เลยบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง พุ่นละตั้งแต่ ตั้งแต่ลงท่าน <laughs> ลงท่านแล้วก็ แล่นไปหันแล่นไปนี่เนาะยากหลายอันหลายอย่าง
ยายแสงไปพร้อมหมู่บ่ ไปลงมาเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ด ว่าเพิ่นไปแต่เช้าพุ่นแหล้วบ่ว่ายายแสงไปแต่เช้า
มาในเมื่อ เมื่อวันที่ เมื่อวันที่สิบเก้าพี่น้อง เมื่อวันที่สิบเก้ากะสิเฮ็ดไปซอยเพิ่นอีกบ้าน บ้านศรีสุมพร บ้านศรีสุมพรสิได้เฮ็ดไปซอยเพิ่น อ้าวพี่น้องอยากทำบุญนำก็มาเด้อพี่น้องเด้อเอออยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันร่วมกันก็ มาหาไก่น้อยไก่น้อยพาเฮ็ดไป วัดบ้านศรีสุมพร ไปนำกันพี่น้องอยาก ทำบุญร่วมกันก็มาเฮ็ดนำไก่น้อยเด้อออกกันคนละห้าคนละสิบก็ได้พี่น้อง ไก่น้อยพาเฮ็ด ไปลงทาน <laughs> วันที่สิบเก้า สิบเก้าสิมาแล้วพี่น้อง ที่สิบเก้า
โดนจัน
ออกกันคนละสิบบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้พี่น้อง
อยู่อยู่หั่น
เฮ็ดหลายๆคน เฮ็ดผู้เดียวมันก็ มันลงทุนหลายผู้เดียว
อืม
<laughs> หลายๆคนก็ซอยกัน
หลายคนใส่กันคนละเล็กละน้อยไป
เออหลายคนก็ซอยกันคนละห้าบาทสิบบาทก็ได้บุญสู่ผู้สู่คน เออ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากนั่นก็มาเด้อ <laughs> วันที่สิบเก้า สิบเก้าสิมานี่ละ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไก่น้อยขอพักขอฟัน ซุมนี้ก่อนเนาะพักไว้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปสิมาหรือว่าตอนแลงตอนมักตอนย่างตอนแลงตอนบ่ายพุ่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฟักฟันนี่ก็ขอพักไว้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องขอกล่าวเข้ามา
โอ้
สวัสดีครับ
ย